สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมากินแกงเห็ดแบบบ้านๆเตาถ่านอีสานหม้อดำกันนะครับ มี FC เพิ่นคอมเมนต์มานะครับว่า อยากเบิ่ง แบบบ้านๆอีสานหม้อดำนะครับก็เลยจัดให้นะครับ ก่อนนี้เดี๋ยวเข้าป่าหาเห็ดก่อนครับพี่น้อง ไปเยี่ยงเห็ดก่อนมื้อนี้ ก็ออกบ่หลายดอกพี่น้องก็พอได้เก็บนะครับ ไปเยี่ยงเอานะครับเนี่ย เห็ดไข่นะครับเห็ดอื่นบ่ออกนะครับ สำหรับพี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม เข้าป่าหาเห็ด ออกห่างๆนะครับพี่น้องเห็ดไข่ กำลัง จุ่มๆหรือว่ามาบ่ทันเพิ่นก็บ่จักดอกนี่ ดอกบานเพิ่นดอกใหญ่เพิ่นเอาไปก่อนเหลือแต่ดอกจุ่มๆน้อยๆ บ่เป็นหยังครับส่ำนี้ก็เอาครับพอได้ แกง เดือนนี้มันเดือนกันยาเด้อครับนี่มื้อนี้วันที่12กันยาแล้ว เห็ดอื่นก็บ่ค่อยออกปานใดว่าสิไปเลาะเห็ดปวกก็บ่พ้อเลยปีนี้ไว้ถ่ายเบิ่งก็บ่เห็นปีนี้ เห็ดละโงกก็บ่ทันเห็น ก็พอได้เห็ดไข่นี่แหละครับ นี่นะครับเห็ดไข่ออกบ่ทันจั่งใดอยู่ ไอ้หอยเพิ่นก็จะมาแทะนะครับ หอยสิมาแทะก่อนแล้ว มาบ่ทันก็คือหอยแทะนะครับ นี่ครับกำลังสิพ่นดินนะครับ สำหรับนี่ก็มีดอกน้อยดอกน้อยดอกนี้สิบ่เอานะครับสิเอาไว้นะครับให้มันใหญ่ก่อนนะครับ สิเอาแต่ ตัว พอกินได้นะครับตัวนั้นน้อยแห้งเอาไว้ก่อน ลางเทื่อผู้ใดเพิ่นหมานนะครับ ก็มาเอาเด้อ เอาได้เรียบร้อยแล้วเข้าบ้านดังไฟดีกว่าครับ มื้อนี้เซตเมนู FC เพิ่นว่าอยากเบิ่งแบบ บ้านๆอีสานหม้อดำเพิ่นว่านะ เห็ดผสมกันนะครับนี่ได้บ่ค่อยหลายนะครับก็เลย สิแกงร่วมกันเลยนะครับทั้งเห็ดแดงเห็ดลังแหล่เห็ดน้ำหมากเห็ดขาวเห็ด เผิ่งก็ได้น้อยๆนะครับเห็ดไข่ก็ได้บ่หลายปานใดครับพอได้แกงหน่อยนึงนะครับ ตัดตีนออกนะครับ จากนั้นก็จะไปล้างนะครับ ตัดขาแล้วก็สิหาสมนะครับ ใบขามอ่อนนะครับบางคนเพิ่นใส่ใบม่วงนะแต่ว่า ผมสิใส่ใบขามอ่อนเพราะว่า ผมเคยใส่ใบม่วงแล้วมันขมนะครับ นี่ผักอีตูก็ เอาในหัวในสวนนี่แหละครับ ผักอีตู บ้านเฮาก็ว่าผักอีตูดีนะครับนี่ เพิ่มความหอมนิดหน่อย ตำพริกเข้าไปครับ พริกกระเทียมผงชูรสใส่พร้อมกันไปเลย ล้างเห็ดครับนี่ล้างเห็ดก็สิเอามาใส่ หม้อแบบนี้แหละครับ กินแบบบ้านๆนะครับอีสานหม้อดำนะ น้ำปลาแดกใส่เข้าไป พริก ใส่เข้าไป ใบขามอ่อนนะครับเนี่ย ใส่ใบขามอ่อนนะครับ ผมไปใส่ใบม่วงแล้วมันขมนะครับ ไว้กินตอนเที่ยงแล้วมันขมนะก็เลย ใส่ใบขามดีกว่ารสดีซองนึงใส่เข้าไป ไผ่ตูนี่บ่ทันใส่นะครับเอาไว้ใส่บัดเวลา ใส่น้ำเข้าไปครับไผ่ตูก็สิใส่ตอน ปรุงหม้อแล้วนะ มาเบิ่ง เตาเป็นจังได แกงเห็ดแบบบ้านๆอีสานหม้อดำ หม้อดำ เตาถ่านอีสานหม้อดำ นานพี่น้องพดแล้วบาดนี้ พดเอาออกแล้วซิมเบิ่งเป็นจังได ซิมได้แล้วครับนี่เป็นการซิมนะซิมเบิ่งเป็นจังไดรสชาติถ้าได้ก็สิปรุงเลยนะครับ โอเคครับแซ่บ แซ่บตะนายครับ ดึงหูบ่ออก ปรุงลงมาดีกว่าครับ ใกล้ได้ท้องฮ้องแล้ว ได้เวลากินแล้ว ผักอีตู่ใส่เข้าไปครับ ผักอีตู่ใส่เข้าไป เพิ่นมีความเขียวของเพิ่นอยู่ ตักใส่ถ้วยได้บัดนี้ ได้เวลากินแล้ว ท้องฮ้องแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับเด้อ สำหรับพี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำแน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ นี่ ข้าวสวยฮ้อนๆ กับแกงเห็ดส่ำนี้ก็แล้วแล้วครับ ข้าวเช้าครับ เหลือก็ไว้กินเที่ยงอีกนะครับ นี่ครับ ยำก๊อดๆ เลยนะครับเนี่ย เห็ดไข่นะครับเนี่ย อาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮานะครับ กินแบบง่ายๆ นะครับนี่ กินแบบง่ายๆ แต่กินแบบนี้อีหลีหลอนะครับ บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บนะครับ เพราะว่าเฮ็ดเองนะ เฮ็ดเองกินเองนะครับเนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ